สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็มีโอกาสมาที่วัดสว่างธรรมันดาลนะคะ ได้มาขอความเมตตาเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับปริศนาตัวเลขโชคลาภนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้วิเคราะห์ได้พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ พอดีมะลิมาถึงวัดก็ได้นั่งรอปู่ท่านสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าท่านทำกิจของท่านนะคะทำความสะอาดวัดวาอารามนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง เพราะว่าปู่วัดสว่างธรรมดาลท่านบอกว่า ถ้าอยากจะมีโชคลาภนะคะ อยากได้ปริศนาโชคลาภให้กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ท่านพระอาจารย์สมบูรณ์ท่านก็มีโอกาสมาพักค้างคืนที่วัดสว่างธรรมดาล เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ปู่ท่านบอกว่าให้ขอกับท่านพระอาจารย์สมบูรณ์ ซึ่งท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ท่านเป็นสายธรรมเดียวกันกับปู่วัดสว่างธรรมดาลนะคะ ท่านพระอาจารย์ถือว่ามีความแม่นยำเกี่ยวกับปริศนาธรรมโชคลาภนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมฟังให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัย วันนี้นะคะได้ทั้งกำลังใจนะคะ หลายๆอย่างพ่อปู่และพระอาจารย์ท่านก็เมตตาอย่างมากนะคะ เกี่ยวกับกำลังใจ อยากมีโชคลาภต้องทำยังไงนะคะ และท่านก็ได้เปิด สวดพระคาถาเปิดโชคลาภให้กับท่านผู้ชมด้วย ถือว่าเป็นบุญอย่างมากนะคะ วันนี้มะลิได้เดินทางมาถึงวัดสว่างธรรมดาลประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะมะลิก็เสียดายอยู่เพราะว่า ไม่ได้มาตอนเช้านะคะ ถ้ามาตอนเช้าก็จะได้ถ่ายภาพบรรยากาศ ถ่ายกระเป๋าให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกำลังใจ ฟังปริศนาโชคลาภ ฟังธรรมะ ฟังให้จบคลิปนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะมีโชคลาภแน่นอนนะคะ
ทางพวกนู้นเขาสั่งบุญสั่งกุศลเขาจะยังได้เนาะถึงเวลาเขาได้เองมันจะเรียนต่ำดอกใช่ไหมเด้ออย่าพาดิ้นรนโชคลาภวาสนามันมีครับมากับมาเฮาแต่มาแล้วเราสั่งความดีเขาเคยทานมาแล้วตั้งแต่สมัยสมัยก่อนเขาก็ได้เงินของเทวดาเทวดาก็ให้ขึ้นเจ้าแม่เท่านี้ก็ให้ขึ้นขึ้นเม็ดเขาเนี่ยเจ้าแม่เท่านี้ก็ให้ขึ้นปลูกเขาก็ได้เขาเด้ปลูกบักสีดาก็ได้บักสีดาเด้ไม่เป็นปลูกสีดาเป็นบักคือคืนมาเป็นเด้เออเจ้าแม่เท่านี้ขึ้นเบิดคือเฮาล่ะเฮาคือสร้างบุญสร้างกุศลสร้างน้ำทงไงทงหน้าเฮาก็ได้เม็ดเขามากิน มาทานตะเวนคุบคำสิอ้าวบุญบารมีโยมแม่มีเด้อบุญมีบุญบารมีแต่บุญแต่บาปเด้อโยมแม่เด้อสาธุสาธุเด้อ
สา สาธุ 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 ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มะลิก็ได้รับความเมตตาจากแม่ครูบาอาจารย์ท่านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะท่านก็เมตตาให้ทั้งธรรมะนะคะ ข้อคิดนะคะ แล้วก็ให้ทั้งปริศนาโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเผื่อเป็นแนวทางนะคะมะลิก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ
สาธุสาธุ
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ ก็เพิ่งได้ถ่ายท่านเป็นครั้งแรกนะคะ
สาธุจะให้ให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดมั่งเปิดดีเปิดสีเปิดงามเปิดสิริชัยมงคลเปิดทางสามแท่งสี่แท่งห้าแท่งทางโค้งหักศอกทางสายตรงให้ด้วยติดข้องคาประการใดก็ขออย่าให้ขัดอย่าให้ข้อมันคานะปุรสกตะโกตโกเตมันดีให้ดีให้ถึงนะปู่นะเปิดให้เหาะถึงทำดีก็ทำดีสุดๆให้มันถึงถึงเลยถ้าจะทำจะทำครึ่งกลางๆอย่าอย่าหลอกปิดยาเป็นลิงหลอกเจ้าอ้าวรับพรนะโยมนะอายุวันนะสุขะพลังทั้งสี่พรทั้งเก้าประการของนางเพียรนางพิสุดีที่พระอินทร์ให้ก็ขอช่องมะลิเอ่อเดชแนลนะลูกเอ่อนะโยมนะสิ่งไหนก็ตามที่มันขัดมันข้อมันคาก็อย่าอย่าให้ขัดอย่าให้ข้องให้คาสิ่งใดไม่ลื่นไม่ไหลขอให้ลื่นไหลดังสายน้ำดังปลาไหลเปิดโชคเปิดลาภนะเปิดทางสามแท่งสี่แท่งห้าแท่งทางโค้งหักศอกให้ด้วยจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้เจ้าแม่ธรณีอาแขนรับหมดนะปูสกตะโกตุโกตามกาตติกิกุตุโกตามกะจีสิกุตุโกตามันเอสิกตะการีอตโกตาปรสิกตะการีอตมากาตังเปิดพุงเปิดธรรมเปิดเปิดมั่งเปิดดีเปิดเปิดงามเปิดเบิกผู้ทางเบิกฟ้าทำมังเบิกดินเบิกทางสวรรค์เบิกเงินเบิกทองเบิกโชคเบิกลาภเบิกวัฒนานะปัวสาธุเด้อช่วยลูกหลานนะที่ยังขัดยังข้องยังคาสาธุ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 
สาธุ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโยมตั้งแต่เด็ก
อันใด
ๆลิ้นสั้นลิ้นไก่สั้น
อืม
บางคนก็ฟังออกบางคนก็ฟังไม่ออกโยมมีหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ฤาษีฤาษีเนี่ยแกฟังออกคนเดียวคนอื่นบางคนฟังไม่ค่อยออกเสียงหมดแล้วโยมแผ่วลงแล้วอาสาธุสาธุเด้ออาสาธุ
พูดที่นางพูดมาโดนนะวันนี้
โดนแล้ว
คนฟังออกมา
บางคนก็ฟังไม่ออกบางคนก็ฟังไม่ออก
อืมที่อ่างมาตั้งแต่จักปี
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่นั้นพูดได้ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่อายุห้าห้าขวบ
เป็นหยังสิเรียนสั่นมา
ลิ้นสั้นลิ้นสั้นก็เลยพูดติดอ่างบางทีก็ชัดบางทีไม่ชัดเพราะลิ้นการลิ้นลิ้นสั้นและลิ้นไก่มันสั้นด้วย แล้วก็ตัวเตี้ยอย่างนี้แหละไม่สู้ท่านไม่ได้เราไม่อ้วนไม่อวบบนท่าน <laughs> ปู่ฤาษีแกอ้วนอวบอ้วน โอ้ยแห้งเด้อ อันนี้แหละเสียงหัวเราะโยมไม่มีแรง
ฟังใหม่หน่อย
อ่า อ่า อ้าวแค่นี้แหละโยมเนาะสาธุสาธุ
เอา
<coughs> บ่สบายหูแห้งไม่ได้ อ่าพอแล้ว ปริศนาธรรมวันนี้นะโยมมันพุธวันที่สิบเจ็ดเดือน กุมภาพันธ์ ปริศนา มีนกน้อยห้าตัว แล้วก็มีแม่สามตัว บินลงจากท้องฟ้าลงมาเกาะดิน มีตั๊กแตนแปดตัวโยมปริศนาธรรม แล้ว ถ้า อยากได้อยากรู้ปริศนาธรรมถ้ารู้อยากรู้แจ้งเห็นจริงก็มาถามหลวงปู่ฤาษีที่นั่งอยู่ข้างๆเนี้ย หลวงปู่ฤาษีชัยนรงค์เนี่ย มามาถามท่านท่านจะมีทางแก้ให้ ท่านจะบอกให้บอกทางทุกอย่างโยมปริศนาธรรมตัวนี้จะท่านแก้ให้หมดเลย แล้วก็ขอให้อายุวันนะสุขะพลัง เจริญด้วยสมบัตินะโยมนั้นทั้งแปดประการเก้าประการ สิ่งไหนแก้วมณีโชติ ให้ไหลหลังหลังไหลเข้าบ้านเข้าช่อง อย่าให้มีความเจ็บไข้ก็ได้ป่วยอย่าให้หลังมาโชคลาภวัฒนาหลังเขาสิ่งไม่ดีให้หลังออกไหลออกจากหลังบ้านนะโยมนะ หน้าบ้านของฮวงจุ้ยเปิดมั่งเปิดดีเปิดสวยเปิดงามเปิดสี ชัยมงคลให้หมดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทั้งหมู่บ้าน ทั้งบ้านที่ชมอยู่ช่องมะลิ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงทุกคน
เอาเขามาอีกก็ได้ด้วย
อขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน แล้วให้มี พลานามัยทุกคนให้มีเงินเงินทองมีตังใช้ จินอีอยู่อียินอีว่าใช้นะตุจีนนะโยมนะ ภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีนนะ ถ้าเรียกว่าบ้านเราเรียกว่าจินอีอยู่อีอีว่าใช้ เจริญเจริญเจริญนะโยมนะมั่งมีมั่งมีเสียงนะมั่งมีนะจนอะไรเงินทองนะสาธุสาธุสาธุ แค่นี้โยมไม่มีอะไรพูดแล้ว
บอกเขาเจ้า
<laughs> หมดแล้ว
บอกเขาเจ้าแน่ว่าเสียงบ่มี
เสียงไม่มีหมดเสียงหมดแล้วโยมไม่รักษาตัวอยู่โยม แล้ววันนี้ก็ได้มาเผาศพพี่ชายก็เลยแวะมา อ่า นมัสการท่านมานอนที่วัดท่านนี่แหละวัดธรรมดาน หรือสำนักอำไพวันสำนักสงฆ์อำไพวัน วัดหลวงปู่ฤาษีชัยนรงค์ แห่งอำเภอสว่างแดนดินบ้านยางงาม อนุโมอนุโมสาธุด้วยนะโยมนะสาธุที่ชมนะ
เว้าคือเว้าเนน มัน บ่สำบายก็เลยเสียงบ่มี
อ่า ไม่สบายเสียงไม่ค่อยมี
บัดนี้ อันเว้าติดอ่างอันนี้เป็นมาแต่
อ่าพูดติดอ่างนี่มันมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโยมตั้งแต่เด็ก
จักปี ได้จัก
ๆลิ้นสั้น ลิ้นไก่สั้น
อืม
อ่าบางคนก็ฟังออกบางคนก็ฟังไม่ออกโยม มีหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ฤาษีฤาษีเนี่ยแกฟังออกคนเดียว คนอื่นบางคนฟังไม่ค่อยออก เสียงหมดแล้วโยม แผ่วลงแล้วอาสาธุสาธุเด้อ อาสาธุ
พูดติดอ่างพูดมาโดนแล้วบัดนี้
โดนแล้ว
คนฟังออกบ่
บางคนก็ฟังไม่ออกบางคนก็ฟังไม่ออก
อืม ติดอ่างมาตั้งแต่จักปี
ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่นั้นพูดได้ ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ อายุ ห้าห้าขวบเนี่ย
เป็นหยังสิลิ้นสั้นบ่
ลิ้นสั้น
อืม อธิบายแหน่
ลิ้นสั้นโยม
อืม
ลิ้นสั้น ก็เลยพูดติดอ่าง บางทีก็ชัดบางทีไม่ชัด เพราะลิ้นการลิ้นลิ้นสั้นและลิ้นไก่มันสั้นด้วย แล้วก็ตัวเตี้ยอย่างนี้แหละไม่สู้ท่านไม่ได้เราไม่อ้วนไม่อวบบนท่าน <laughs> ปูฤาษีเกี่ยวอ้วนบวกอ้วน ถ้ามีอะไรก็มานะโยมนะมาวัดธรรมบันดาล อ่า มาให้ท่าน <laughs> อันนี้แหละเสียงหัวเราะโยมไม่มีแรง
ฟังหน่อยหน่อย
อ่า อ่า สาธุเด้อรับพรนะโยมเด้อมาเยี่ยมครูบาอาจารย์กันนี้ อายุวันสุขังพลังเด้อสยตาวรีวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปเรนตุสังกรปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสา
สา
ธุ
ธุ
เอาหัวแห้งแล้วบัดนี้ หัวจะ
เฮ
สอง้นาทีนะเอา
ย มัน
หัวลงรถ
เออ ผมมีแห้งนะเว้ย อ้าวแค่นี้แหละโยมๆเนาะสาธุสาธุ
เอา
ผมมีแห้ง
เอาอีกนะ
พอแล้วพอแล้วมีแห้งแล้ว บ่สบาย มีแห้งบ่ได้ อ่าพอแล้ว